สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้แม่รักก็มีโอกาสได้ชมหมอก ก็เลยคิดถึงเพื่อน ก็เลยถ่ายคลิปลงให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ขอเชิญเพื่อนๆรับชมด้วยกันนะคะ บรรยากาศเช้าของวันที่ 25 ในที่สวนอิงภู ตอนนี้เห็นหมอกลงเยอะเลยนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 6 โมงเช้านะคะ หมอกลงหนาทึบเลยนะคะ อันในสวนอิงภูนี้ใครหน้าหนาวนะคะ ใครอยากมากางเต็นท์ก็เชิญได้นะคะ ติดต่อกับแม่รักมาได้เลยนะคะ เนี่ยถ้าหน้าหนาวเนี่ยอากาศบรรยากาศเป็นอีกแบบหนึ่งจะดีมากเลยนะคะ เหมาะในการมากางเต็นท์นอนนะคะ กางได้ไม่ต่ำกว่า 20-30 เต็นท์นะคะ แล้วก็มีห้องพักเป็นแอร์เป็นห้องแอร์ด้วย ถ้าใครอยากมาพักนะคะ เชิญได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ <coughs> วันที่ 25 กรกฎาคมตอนเช้านะคะเป็นวันที่แม่รักได้ขึ้นมานอนพักผ่อนที่สวนอิงภู และตื่นเช้ามาก็เห็นมีหมอกเต็มเลยก็เลยตอนนี้เวลาประมาณ 6 โมงเช้ากว่าๆนะคะ แม่รักก็เลยได้ถือโอกาสถ่ายคลิปมาว่าให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ อันนี้เป็นสวนอิงภูนะคะ สวนนี้เป็นสวนของเพื่อน ซึ่งเมื่อก่อนนั้น เขาจะเป็นสวนอาหาร แล้วก็มีที่พักผ่อนมีเป็นเหมือนรีสอร์ทนะคะ แต่พอดีละ 2-3 ปีหลังเจอมรสุมหลาย ๆ อย่างก็เลยปิดกิจการลงนะคะ แต่ก็ยังรับใครที่จะมาจับมาพักผ่อนมาจัดกินเลี้ยง โดยให้สถานที่นะคะ มีสถานที่ปรุงอาหารเองมีสนามเพื่อจะให้กางเต็นท์นะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆของสวนอิงภูเลยนะคะ ใครอยากมาก็ติดต่อได้เลยนะคะ ที่แม่รักนะคะ ในเบอร์แม่รักก็ 0818732123 นะคะ ใครอยากมาพักผ่อนในหน้าหนาวนี้นะคะ หรือถ้ามาเป็นแบบคณะจะดีมากเลยนะคะ ก็คิดราคาหัวไม่แพงนะคะก็ยังไงก็เดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะ ถ้าใครอยากมานะคะ ในหน้าหนาวนี้จองได้นะคะ ในช่วงหน้าหนาวนี้ก็อากาศดีมากเลยนะคะ ถ้าใครอยากมาพักผ่อนจะและราคาก็ราคากันเองค่ะ รับรองว่าไม่แพงกว่าที่อื่นหรอกนะคะ ที่อื่นอาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำนะคะแต่ของเราจะไม่แพงมาก ใครอยากมาพักผ่อนพาครอบครัวหรือว่าเป็นคณะเพื่อนที่ทำงานอะไรมาพักผ่อนมาได้เลยนะคะ เนี่ยอันนี้คือบรรยากาศตอนนี้นะคะ มองไปไกลๆเห็นหมอกเยอะเลยนะคะ อยู่รอบตัวแม่รักเลยก็หมอกนะคะ อันนี้แม่รักให้ชมบรรยากาศนะคะ เผื่อใครสนใจอยากมาพักผ่อนนะคะ ที่อาสาบางทีคนอาจจะถามว่าเอ๊ะสวนอิงภูนี่อยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ที่อำเภอภูพานนะคะ จังหวัดสกลนคร เป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ เรียกว่าหมู่บ้านบ่อเดือนห้านะคะ ห่างที่ว่าการอำเภอมาประมาณ2 กิโลแค่นั้นนะคะ เข้ามาถึงสวนอิงภูนะคะเนี่ยอันนี้คือบรรยากาศทั่วไปนะคะ ที่เขาจะใช้กางเต็นท์ได้คือสนามเหล่านี้นะคะ อันนี้คือบรรยากาศทั่วๆไปที่แม่รักอยากให้เพื่อนๆหรือคนที่สนใจนั้นชมนะคะ มาเลยนะคะ ตอนนี้หมอกกำลังลงเยอะเลยนะคะเนี่ย อากาศก็เย็นมากเลยนะคะ วันนี้เมื่อคืนก็นอนฝนตกเกือบทั้งคืน ตื่นเช้ามาเห็นหมอกเลยนะคะ อันนี้คือเป็นบรรยากาศที่แม่รักอยากให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ แล้วก็มีเวทีร้องเพลงมีเครื่องเสียงให้ด้วยนะคะ ถ้าใครมาพัก ถ้ามาพักเป็นคณะแล้วแบบกินอยากกินเลี้ยงกันนิดหน่อยนะคะ แต่แค่อาหารนั้นแม่ทางสวนก็ยังไม่พร้อมที่จะทำให้ก็มีแค่ว่าถ้าใครจะมาพักผ่อนนะคะ หรือมาเป็นกลุ่มก็ให้เตรียมเครื่องปรุงอาหารมาได้ แต่ครัวนั้นมีให้นะคะ อุปกรณ์มีให้เยอะเลยครบเลยนะคะ นี่คือสวนอิงภูนะคะให้ชมหมอกนานๆนะคะ <coughs> มองไกลๆเห็นหมอกเยอะเลยแม่รักจะขอซูมเข้ามาใกล้ๆให้เห็นนะคะ นี่คือหมอกทั้งนั้นนะคะ ไม่ใช่ควัน ไม่ใช่ควันไฟหรืออะไรนะคะ นี่คือหมอกนะคะ อยู่ในบริเวณสวนเลยนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะเนี่ย ที่เรามองเห็นขมุกขมัวนั่นคือหมอกค่ะแม่รักก็ขอจบคลิปชมหมอกไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครสนใจก็กดติดตามแม่รักไว้นะคะ เดี๋ยวแม่รักจะถ่ายอะไรดีๆ สวยๆ ให้แม่ลูกเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ กดติดตามแม่รักด้วยนะคะ และขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ